สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับ วันนี้พี่จะพูดถึงกิจกรรมใหม่เดือนธันวาคมนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนี่เลย แผนใหม่กำลังก่อตัวคืออะไรเอ่ยมันคืออะไร บางคนที่เคยเล่นมาแล้วมันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็คืออะไรเอ่ยนี่เลยเกาะสวรรค์ถิ่นเก่าอีกครั้งครับกลับคืนมาเยือนนะครับ ผมวางแผนปฏิบัติการปล้นก็คืออะไร มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับผมก่อนอื่นนะครับผมพี่ขอพูดว่าทำไมเราถึงไม่ได้ ice wall ทำไมเราถึงไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็คือยอดคนดูมันไม่ครบนะครับผมก็คือทั้งหมดเท่าไหร่150,000นะครับผมมันไม่ถึงมันได้แค่นิดเดียวก็รับแค่ที่มีนั่นแหละแต่ไม่ต้องเสียใจไปครับยังมี ice wall อีกชิ้นหนึ่งที่เขารู้ว่าเราต้องดูไม่ครบก็คือ ice wall สีเขียวนั่นเองอันนี้ก็รับตามพี่ไปนะ ice wall สีเขียวตัวนี้ครับดองมาตั้งแต่ Free Fire Max พี่ก็งงเหมือนกัน <laughs> ดองมาจนถึงเนี่ยเอ้ย ice wall สวยนะ ice wall เป็นสีเขียวที่มือด้วยนะดูดิลูกเล็กๆอ่ะก็ประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมที่อัปเดตใหม่แล้วก็มี Warrior Pass ใหม่ด้วยนะครับผมก็คือเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมนะครับมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเกี่ยวกับโป๊กเกอร์นั่นเองนี่เลยโอ้โหออกมาจากไพ่นะ <coughs> สุดยอด magic ไงเอ้า magic นี่ ฟุบปุ๊บโคดำเรียบร้อยดูดโอ้มันดูดได้ด้วยนะอ๋อปรบมือ เอา เชดดู magic มาก magic มากแบบเวทมนต์นิดนึงแบบ โหดูเอฟเฟกต์อลังการเวอร์ดูนี่ดูดดูดเข้ามาในไพ่ซะงั้น อยากคำถามของพี่นะคือมันเขาผิดอะไร <laughs> มันผิดอะไรถึงดูดเข้าไป ทุกทีจะเป็นตำรวจ3คนวะไม่ใช่แล้วนะก็ประมาณนี้เลยกับ Elite Pass หรือ Warrior Pass ก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมโอ้ skin ระเบิดนะครับผมอันเล็กนิดเดียวนะครับผมแล้วก็มีทั้งนั่งชุดฟรีแล้วก็นี่ด้วยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยหุ้ยชุดเอาอยู่นะเอาอยู่นะออฟโป๊กเกอร์นะครับผมแนวโป๊กเกอร์ไพ่นั่นเองโอ้บอร์ดโคตรเอาดูดิบอร์ด ดูดิแล้วก็ปืนพลาสมานะครับผมแล้วก็โอ้เดี๋ยวนี้ก็ทำกล่องดวงใจสวยเนาะดูดิเป็นเหมือน king อ่ะ king อ่ะ โอ้กระเป๋าเป็นไพ่นะครับผมก็โอเคเลยโอ้โหน่าเติมอยู่นะมีท่าทางด้วยนะ นี่แน่ดิวบอกว่านี่มันยังไงเดียอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวทิ่มตาบอดอะไรประมาณนี้เหรอครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็มีโอ้โหหนวดด้วยนะมีหนวด โคตรเท่บอกเลยอย่างเท่อย่างเอาอย่างเอาดูด้วยอย่างเอา อย่างเอาเลยดูอย่างเอาอย่างเอาดู <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับ สิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมเดือนธันวาคมสำหรับสายฟรีบอกเลยนะครับผมว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนก็คือกิจกรรมทางด้านของทรชนคนปล้นโลกนะครับผมซึ่งมาเมื่อปีก่อนหรือปีที่แล้วปีกายอะไรประมาณนี้แหละนี่ก็คือชุดนี้คือมันไม่ได้ฟรีนะคือพี่ไปหมุนได้1เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแต่สำหรับคนที่มีปืนตัวนี้นะครับผมก็คือ AN หรือปืนยิงยุงนั่นเองก็คือเป็นปืนที่ต้องทำภารกิจปั๊มเงินนะครับผมซึ่งปืนตัวนี้บอกเลยว่าแรนะครับผมแรสำหรับพี่นะไม่รู้ว่ามันจะแรหรือไม่แรแต่คือมันไม่มีขายเลยนะครับเราต้องไปปั๊มเงินให้ได้ถึงจะได้ปืนกระบอกนี้มาปืนยิงยุงซึ่งเป็นปืนกระบอกแรกที่เจาะเกราะในเกมนี้นะครับผมกระบอกแรกเลยและบวกอัตราการยิง1นะครับผมซึ่งใครมีถือว่าโอเคเลยเจ๋งบอกเลยพี่ก็มีนะพี่ทำไว้ตอนนั้นตอนแบบเปิดช่องแรกๆเลยนะครับผมสำหรับ ทางด้านของปืน AN ตัวนี้ <coughs> และยังมีทางด้านของ skin ต่างๆของสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นแพนด้านะครับทรชนคนปล้นโลกนะครับดูเป็นตัวอย่างเผื่อเขาเอากลับมาให้เราเล่นอีกครั้งแจกฟรีอีกครั้งนะครับผมแล้วก็มี skin น้องแมวทรชนคนปล้นโลกนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมซึ่งกิจกรรมเดือนธันวาคมก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านของทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับผมเป็นภาค2นั่นแหละประมาณนี้นะครับผมก็จะมีอะไรหลายๆอย่างมาให้เราเลย อ่ะรวมถึงกระเป๋านะครับผมกระเป๋าสายฟรีครั้งที่แล้วได้มาหรือเปล่าครับผมถ้าไม่ได้ก็เตรียมตัวนะครับได้กระเป๋าใหม่นะรอบนี้แต่กระเป๋าเก่าซีซั่นแรกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่แจกฟรีครั้งที่แล้วนะครับกิจกรรมตอนนี้มันผ่านมาแล้วนะโอเคต่อไปก็เป็นทางด้านของบอร์ดนะบอร์ดไม่ฟรีนะแต่บอกเลยซีซั่นนี้แจกฟรีแน่นอนเป็นแบบเป็นบอร์ดเงินเหมือนกันนะครับเหยียบเงินลงจากฟ้านะครับผมโอ้โหรับฟรีทุกคนนะครับการันตีนะครับไม่ใช่อันนี้นะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเกี่ยวกับทรชนคนปล้นโลกนะครับ EP 1ก็คืออาจจะแบบว่า ภาค1นี่แล้วนี่คือภาค2ของเดือนธันวาคมก็คือแบบนี้เลยนี่ปฏิบัติการครั้งใหม่กลับมาแล้ว Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยกิจกรรมก็คือปิดฉากภารกิจรับรางวัล <coughs> มาเรามาดูก่อนนะครับผมปฏิบัติการเกาะสวรรค์ปล้นสุดซิ่งก็คือจะเป็นพินกับชุดผู้หญิงนะครับผมก็ต้องดูว่าจะมาในรูปแบบไหนก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวพี่จะลงให้เล่นยังไงอะไรยังไงนะครับผมมาเราไปดูกันต่อเลยนะครับผมทานลับคนปล้นโลกนะวันที่4นะครับผมอาจจะเป็นทางด้านของ login อะไรประมาณนี้แหละหรือยังไงก็ต้องรอดูนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยปฏิบัติการ login ชิง item ก็เป็นทางด้านของ กระเป๋าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ limited ด้วยนะบอกเลยนะไม่มีขายนะครับผมสวยด้วยมีเงินทะลักออกมาด้วยนะครับผมต่อไปวันที่11 login ปั๊บที่บอกว่ามีบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดแบบนี้เลยนะครับผม surfboard นะครับผมวันเดียวเท่านั้น login ปุ๊บได้บอร์ดทรชนคนปล้นโลกเลยนะครับ แหมคอแห้งกันเลยทีเดียวแหมได้บอร์ด แล้วก็ สูตรแดงนะครับแรงทะลุแมชอันนี้ก็คือพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ล็อกบล็อกลูกบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นกล่องสุ่มๆอะไรสักอย่างนะต้องรอดูนะครับผมภารกิจเข้ายึดเกาะลับนะวันที่5ถึงวันที่14กันเลยนะครับผมก็เป็นอาจจะเป็นการ login หรือฆ่าสังหารอะไรก็ประมาณนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire ทุกรูปแบบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย สายฟรีห้ามพลาดนะครับผมรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี้แล้วก็โอ้โห จัดหนักจัดเต็มแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผม <coughs> ขอน้ำกินหน่อยดิคอมันแห้งเลยนะโหจะได้ของฟรีก็ประมาณนี้เลยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมเดือนธันวาคมครึ่งเดือนนะอ่ะพูดง่ายๆคือมันมีแค่ครึ่งเดือนนะครับผมและอีกครึ่งเดือนอาจจะเป็นคริสต์มาสนะครับก็ต้องรอดูนะครับผม โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้งเลยทรชนคนบนโลก <coughs> เฮ้ยแม่ไม่มีน้ำซะด้วยนะโอเคมาเดี๋ยวเราหมุนในนี่เล่นไปก่อนครับก็พูดถึงก็คือมันมีแค่14วันถึงวันที่14นะครับก็ต้องรอดูว่ากิจกรรมต่อจากวันที่14ขึ้นไปอาจจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ New Year อะไรประมาณนี้ก็ต้องรอดูแต่พี่ขอบอกให้เก็บเพชรไว้เยอะนะครับอาจจะมีการลดราคาของไอเทมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครสัตว์เลี้ยง skin ปืนอะไรประมาณนี้ร้านค้าตลาดแห่งความมืดอะไรเนี้ยอาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่รู้ว่ามันอัปเดตวันไหน patch เนี่ยก็คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นวันที่2หรือวันที่3ก็ต้องรอดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสุดท้ายนี้นะครับผมก็เตรียมตัวให้ดีเล็งๆไอเทมไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นไอเทมจากภาคเก่าหรือภาคใหม่หรือภาค2หรือภาค1อะไรเงี้ยคือเขาเอากลับมาแน่นอนนะครับผมก็พี่มีไอเทมภาคแรกแล้ว ส่วนตัวก็อยากได้ภาคใหม่นะแล้วมีชุดผู้ชายหน้ากากขาวอีกนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องพี่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม